สวัสดีครับผมมาพบกับในช่องเฮียหวังพระเครื่องนะครับ มานะครับผมจะวันนี้มาจะมาให้ดูนะครับผมวันนี้มีเอ่อ หลวงพ่อเงินวะผมหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับผมแล้วก็มีหลวงของหลวงพ่อพัดนะครับวันนี้มีมาให้ดูสองรุ่นนะครับผมสนใจองค์ไหนเดี๋ยวบอกได้นะครับอันนี้เป็นเอ่อ นวะนะครับผมนวะ เนื้อนวะนะครับผมองค์เงินนะครับผมเนื้อนวะองค์เงินครับผมอันนี้เอ่อหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดท้ายน้ำนะอันนี้ออกวัดท้ายน้ำนะครับผม ครับอันนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะครับผมรายการที่หนึ่งเป็นเนื้อนวะองค์เงินนะครับผมท้าวเวสสุวรรณองค์เงินนะอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเป็นเหรียญหล่อนะครับผมเป็นเหรียญหล่อสองชิ้นประกบนะองค์ท้าวเวสสุวรรณจะหล่อขึ้นมาประกบกับเหรียญนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อ เอ่อองค์เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย สอง เค นี่ สอง เค นะครับผม สอง เค องค์ สอง เค องค์ที่สอง สอง เค องค์ที่สามนี่ก็คือแบ็คลายทองครับผมแบ็คลายทอง นี่แบ็คลายนาคครับพี่แบ็คลายนาคนะอันนี้แบ็คลายนาคครับผม อันนี้แบ็คลายเงินครับผมแบ็คลายเงินนะอันนี้องค์ที่สี่นะครับผมแบ็คลายเงิน ต่อไปเป็นองค์ที่ห้านะครับผมเป็นองค์ นี่ครับ องค์ที่ห้า อันนี้องค์ที่หกนะครับผมองค์ที่หกอยาก ได้องค์ไหนบอกมาได้นะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับผมองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมองค์ละสามร้อยห้าสิบบาททุกองค์นะครับผม อันนี้เป็นนี่ครับองค์เงินนะครับผมนี่เป็นองค์เงินนะนี่เป็นองค์เงินนะครับผม สาม เค องค์เงินนะครับ อันนี้ก็เป็น สาม เค อีกอย่างนึงครับผมแต่องค์ทองครับพี่นะเป็นองค์ทองนะอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อนะ เหรียญหล่อนะครับอันนี้เป็นยังยังเป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินอยู่นะครับผมหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับผมวัดท้ายน้ำนะ นี่ครับอันนี้เป็นนี่องค์ทองนะครับแบ็คแบ็คโรเดียมองค์ลายทองก็จะมีเป็นเซตอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับพี่นี่เป็นเซต องค์เงินองค์ทององค์นาคนะครับผมเงินทองนาคนี่ เงินทองนาคเป็นเซตอย่างนี้ได้นะครับพี่นะ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นวัดจอมเกตนะครับนี่ ท้าวเวสสุวรรณหล่อเอ้ยเรียบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นปิดตาครับผมปิดตาของเอ่อวัดถ้ำสิงโตทองนะครับผม ปิดตาหลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองเป็นเนื้อนวะนะครับผมเลขโค้ดสองสามนี่นะนี่เนี่ยนี่โค้ดตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นหลวงพ่อพัดครับผมหลวงพ่อพัด ฝังเอ่อฝังพลอยนะครับผมฝังพลอยเป็นเนื้อปากก้านะครับเนื้อปากก้าซาติน อันนี้เป็นนวะนะครับผมนวะสนใจองค์ไหนไปบอกได้เลยนะครับผมนวะเลขแปดนะครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาททุกองค์นะครับผมผมให้ในราคาเดียวนะครับอันนี้เป็นเนื้อปากกาซาตินลงยาฝังพลอยนะครับ นี่ ปากกา อยากได้รายการไหนทักมาพิมพ์มาบอกโทรมาได้เลยนะพี่นะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก เก้า สาม หก สี่ เก้า นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก เก้า สาม หก สี่ เก้า ช่องคุณ เฮียหวังพระเครื่องนะครับผมเฮียหวังพระเครื่องนะครับนี่ครับมีรายการตามนี้เลยนะพี่นะ อยากได้องค์ไหนพิมพ์แล้วก็โทรมาได้ครับผม นี่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ